พิสาเจวะปัทวีเตโชวาโยของหญิงชายคู่นี้จงมาสาถิตเสถียรจุติเอหิมามาสเพเทวะมนุษสานางสเพพรลมะนุตตมังสเพนาคสุปนานางปินนินดารยังนะมาเมยังชินดามณีทิวาการังภูมิยาโจราปตสมิงทิปะจักุถาวารีจันทาเทวีสัมกขีตุติยาปาธารัชนามณีจินดาสาสโกติเทวนางมนุษเทวนางอามนุษเทวนางราชามนตรีรักขังจิตตังสมณะจิตตังปิเอยมามาพุตังโสปคกวาธรรมังโสปควาสังขังโสภะกวาอิน เสนหาพรหมเสนหาราชาเทวีมนตรีรักขังจิตตังสมณะจิตตังปิยังมามาสัพเพเทวะกามตัญหาสัพเพเทวามนุษสานางกามตัญหาภาวตัญหาวิภาวตัญหาจิตติจิตตังปุริโยและอิทิโสคู่นี้จงมาจุติสาธุโนพันเตมาสมมาสูมาอยู่รักกันสุนะโมโรนะโมพุทธายะรูปาขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธสุณะโมโรนะโมพุทธายะเอหิจติเอหิ